ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ผีเสื้อ
เฮ้ยแล้วไม่มีใครห้ามใครเลยเฮ้ยห้ามกันด้วย ไปไหน
จะขึ้นกำแพงแล้วนะ
โถมีปีกจะขึ้นกำแพง
จะขึ้นกำแพง
แล้วให้หมดทุกคนเล่นทุกคนแล้วใครจะห้ามใครทีเนี้ย
โอ้ ขอบคุณด้วยนะครับ
ดีนะเราเป็นคนมีสติดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เฮ้ย
ขอบคุณ
เจ้า
ขอบคุณ
นะครับ
ภาพ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีนะมีสติอ่ะเออ
อืม
เอาไม่รู้เหรอว่ามีปีกเหมือนกันน่ะ
รู้สิเมื่อกี้เกิดจะบินขึ้นหลังคาไปแล้ว
เอาเลย
แต่ว่าลงมาก่อน
เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้คือใคร
ไม่รู้เหมือนกันว่าบาทรูปร่างก็สวยแต่ไล่ปั้มผู้ชาย
จริงเหรอ
จริงๆ
จริง
ใช่อย่างนั้นเดี๋ยว เราเข้าไปคุยก่อนนะ
เอาบาไปคุยเลย
มึงเป็นไรอ่ะ
จะบิน
สวัสดีครับคุณ
หา ว่าไงคะ
คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
ก็มีนิดหน่อยค่ะ
มันมีธุระเนี่ยฮะ ทำไมไม่คุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ไม่เอาไม่คุยหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่ชอบ
เฮ้ยวันหลังไม่เอาปีกได้ไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ตะคริวจะขึ้นน่องแล้วนะ
จะบินไปไหนนักหนาเลย นั่ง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 
นั่ง
นั่ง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 ถ้าเมื่อยก็นั่งไป
ลง แหม ไอเบล
อะไร
พอมีปีกแล้วอ่ะเวลาจะนั่งทีต้องตั้งขายั่งด้วยเลย
นี่ไม่ใช่จักรยานนะตั้งขาย่าง
ที่น้าเห็นหางนก
รบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ชอบพอเห็นเราสวยแล้วก็ชอบมาจับตัวเราเนาะ แล้วก่อนนะ เดี๋ยวแอบดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้เขาคันหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวก็คันเหมือนไอ้สองตัวหมานั่นอีก แอบดูก่อนเถอะ
ไม่น่ามีปีกเลยเราอยู่เฉยกันไม่ได้เลย
เฮ้ย มิน
เอาดู แอบดู
เหมื อนผีเสื้อจะออกไข่
เอาลงมา
อุ๊ย
พี่นุชเอาดีๆอะไรมึงตด
ไม่
วันนี้ตัดทิ้งไปมุกหนึ่ง
เรื่องอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่กล้าเดินไปกับนั้น กูถามจริงเมื่อกี้ไปเยี่ยวหรือไปขี้เอาตรงๆกูถามจริง
เดี๋ยวมันจะเลยเถิดแล้วนะ
ตดเหรอ
เอาดีๆออกมาด้วย
กูมันนั่งไปเนี่ย
อ๋อหัวหน้าพวกเราไม่มีอะไร
อะไรวะ
อะไร
ปริบ
คนล้นปริบ
คนล้นปริบ
โอ้ยไม่น่าเป็น
นุช
โอ๊ยมีปากก็ต้องพูดมีตูดก็ต้องตด
ถ้าไม่มีปากไม่มีตูดก็จะไม่พูดจะ
แม่
จะไม่ตดนะ
ไม่ต้อง เออช่างแม่งเถอะ ไม่เดิน
แต่สิ
ไม่ไป
แม่งทำ
เดี๋ยวมึงเจอของจริงเดี๋ยวก่อน
ชอบขี้เกียจ กี่ดูกัน ว่าคันหรือเปล่า โอ้โหเด้ทำไมถึงหล่อขนาดนี้เลยนะเนี่ย แหมใส่ชุดสีม่วง ใส่ชุดสีม่วงก็คือแบบหล่อเท่เลยอะครับ พูดจริงนะเขาก็ไม่คันหรอกนะพวกวันเลยรู้ไหมเพราะว่า เออว่าตายแล้ว ทำไมนี่
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับหนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่
คุยกับน้อง
ใช่
น้องคุณชื่ออะไรฮะ
ชื่อว่าน้อง กะปิ
ยังไงอะ
กะปิโหวด้วย
อะไร แหมวันนี้น่าความจะนะ
คุยกับใครอ่ะ
น้องชายฮะ
น้องชาย
ครับผม
น้องชายชื่ออะไร
กระโปรง
โปรด
กระโปรง กระโปรงกระโปรงอย่าทะลึ่งนะควายนี่ทะลึ่ง กระโปรง
กระโปรง
เออกระโปรง
กระโปรงนักเรียน
กระ โปรง
จริงหรือครับ
ครับผม
ผมไม่มีรอเรือ
มาดิ
นี่อย่ากระโดดมาก
ทำไม
เดี๋ยวก็อั้นไม่อยู่หรอก
คุณคะคือแบบว่าเอาจริงๆผู้ชายคนนี้ไม่คันด้วยนะ แล้วคุณหล่อมากเลยนะเนี่ย หนูพูดจริงเพราะว่าหนูแอบดูใต้นี้นะ หนูแอบดูเข้าไปปุ๊บ
อ้าวโห
โอ้ยนุ่นแค่นี้มึงต้องขี้ด้วย
เสียงไมค์
พอแล้วหนูสุดละ
เสียงไมค์มันช็อตไมค์มันช็อต
นี่มึงไปเข้าห้องน้ำก่อนไป
อย่าหาทำเสียงแบบนี้สิ
มันช็อตมันช็อต ทำไม
โอ้ยขาอ่อนหมดแล้วเนี่ย เอาแหละผู้ชายคนนี้เขาหยอกหนูด้วยเพื่อนหนูก้มไปปั๊บ เขาแลบลิ้นหลอกงองมาเนี่ย
ไปแลบลิ้นหลอกเขาทำไมพระ
หน่อยนึง
เปล่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ้าค่ะ พงแลบลิ้นหรือเปล่า
รอเขาหันหน้ามาคุยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้แลบลิ้นเหรอ
เปล่า
แล้วใครแลบ
เออ
เก็บเข้าไปแล้ว
มันหอบอ่ะ
คุณครับ
ขา
คุณอยู่กับที่สิไว้วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยว
ก็เขามีปรีกค่ะ
มันจะเรี่ยราดนะครับคุณ
เขาเรียก
รู้ว่า
หันหน้า
เกะกะ
ยังไม่ได้
มาคุยกันเลยดีกว่าครับคุณ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะหันไป
ครับ
วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอา ก็ไปเลยสิ
เอ้ยกูไม่อยู่หรอก
โอ้ไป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 กูเกลียดหน้ามึงไป ค่ะ
กูว่าไป กูไม่ได้ชอบแค่หน้ามึงอยู่แล้วครับอะไรก่อนอะไรก่อน อะไรก่อนฮะ มึงดูหน้ามึงด้วยบ้านมึงมีกระจกไหมอ่างล้างตีนก็ได้มึงชะโงกลงไปมองที่หน้าเป็นไง
หน้าเป็นไงพูดว่าหน้าเป็นไงแบบนี้
ยกหูหน้า ไม่ด่ามึง อีลกหมา
เออแล้วขวาก็มาแล้วจ้าแล้วฮอ
ขอบคุณครับ
รูปร่างมันซะบูบูด
แล้วฮอ ซาบูบูดก็มาละเหม็นนะเนี่
อีซอกหลืบเน่า
ย โซ กหรือ
อะไร
มึงว่ากูอย่างงี้
หลืบอะไรก็ได้ไง
อ๋อ
อีควายดอง
ว้ายไฟดองก็มาเลยเนี่ย
อีปอดแท้
ว้ายฉันจะปวดหัวใจรวดร้าว
ด่าเลยมึงมากมายว่ากูไปแล้วเบื่อ อะไร
ไอ้เข็นไหม ไอ้ เข็นไหม
เออรู้แล้วไม่ต้องพูด มึงด่ากูเข็นไหวไหมแม่บอกไอ้ใครแม่ รู้แล้วไม่ต้องพูด อายเขา อะไรอะไรอีกอะไรอีกเข็นไหมแล้ว
มึงอะไรเดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดก่อนเออคิดก่อน เออ
อ๋อ
ไอ้คนไทย ไอ้คนไทย ไปคิดมาใหม่ไป
มึงรู้ได้ไงวะ
รู้สิกูได้ยินเขากระซิบมึงเมื่อกี้
อะไร
กระซิบทุกคืนเลย
เปล่า
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดเลยเหรอ
อยู่เฉยๆเถอะหัวหน้า
เขามีปีกเหรอ
เขาไม่ได้พูดไม่อย่าพูด
ด่ามาด่ามา
เดี๋ยวกูคิดก่อน
คิดก่อนคิดก่อน อะไรอะไร จะ
โอ๊ย เห็นหม่ำ
เห็นมา อะไรขออีกคำขออีกคำหนึ่ง
โอ๊ย
ขออีกคำหนึ่ง
กูไม่อยากคิดมากอะ ทุกวันนี้กูกินพาราแล้ว ไอ้
อะไร ไม่ได้ยินเขากระซิบมึงไม่ได้ยินใช่
มันเป็นอะไรอ่ะ
มึงหูไม่ดีไงมึงหีลังไง
เฮ้ย
อุ้ยอู้
ทะลึ่ง
ผมเรื่องอะไรหัวหน้า
ทะลึ่ง
พูดอะไรอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษ
อะไรขอโทษอะไรกูเรื่องอะไรกูผิดตรงไหน
มึงพูดเมื่อกี้เนี่ยนะ
หีลังไง
อุ๊ย
กูหยาบคายตรงไหนมึงไม่รู้เรื่อง คนจีนน่ะหีลังหมายความว่าหูตึงกูด่ามึงอีหูตึง
อ๋อ
อ๋อ
หีลังเนี่ยหูตึง
อ๋อแล้วถ้าหูไม่ตึงอะ
อ้าวหีไม่ได้ลังไง หีไม่ลังโอ้โหหูไม่ตึง กูไปก็ได้ด่ากูไอ้เข็นไอ้อะไรนะไอ้เห็นหม่ำอย่างนั้นไอ้เจ๊กเลี้ยว ไม่อยากอยู่กับมึงหรอกอีหาดเท่าถี
เออหาทุกที มันไม่เดินลำบากเลยข้างในวะ
เฮ้ยคน ไม่ต้องสงสัยขนาดนั้นก็ได้
ได้
หาหน้ามาคุยกันเถอะครับ
ได้ค่ะ ถู สาม
วิ่งมาบอก
ไม่